See you again next time นะครับแมนดาริน โอ้ นี่เออนั่นแหละ เมื่อกี้เฮียไปถ่ายคลิปอ่ะเขาลงพาไปห้องไปดูห้องพิเศษห้องล่างเนี่ยโคตรเท่อะตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศกันอยู่นะครับ สวยมากครับ อืม โอ้โห เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ เรากำลังจะเช็คเอาท์จาก Mandarin Oriental de la de Lagoon de Como ตอนนี้เรากำลังจะเดินผ่านอุโมงค์ใต้ดิน ของโรงแรมนะครับ เรากำลังจะออกจากที่นี่แล้วหลังจากเราพักมาสองคืนนะครับ บรรยากาศสวยมาก อากาศดีมาก สิบห้า องศา แล้วเราก็โชคดีมากฝนไม่มีเลย ก่อนที่เราจะมา เรามีดูฝนมาแล้ว คิดว่าฝนตกแน่ๆสองวัน แต่ปรากฏฝนไม่ตกเลยนะครับ อากาศดีมาก เราพวกเราโชคดีมากๆนะครับ อันนี้คือรถที่พวกเรากำลังจะเดินทางต่อ นะครับ ก็ see you again next time นะครับแมนดาริน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ขึ้นรถครับ
เขาเรียกว่า Greece นะครับ and Roman Civilization เพราะฉะนั้นอิตาลีเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอาณานิคมอะไรที่ไหนแล้วนะครับอ่าเศรษฐกิจก็ ค่อยๆถดถอยนะครับ แล้วก็เป็นเกาะที่มีความสวยงามมีพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงโรมวิ่ง สองสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของพิซซ่า
ตอนนี้เราแวะพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ มาเข้าห้องน้ำที่ออโต้กริล ระหว่างทางนะครับ ก็ รถติดมากครับวันนี้ เนื่องจากว่าเป็นวันชาติของประเทศอิตาลีนะครับ เป็นวันหยุดทุกคนก็พักผ่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ารถตามท้องถนนเยอะมาก คนก็มาจอดพักรถค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราก็เข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ซูเปอร์มาร์เก็ต
ห้องน้ำต้องอ้อมไปฝั่งนู้นสุดเลยนะครับอ้อมไปฝั่งนู้นสุด
เราเข้าตรงอ๋อเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ
เข้าตรงเอ็นทรานซ์ตรงนี้
โอเค เราเข้าตรงนี้นะครับ อืม ขายตุ๊กตานะครับ ไอติมนะครับวันนี้ บอลซื้ออะไร
โคตรอ้วนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้อยกรัมหกร้อยสิบสองแคลนี่ร้อยกรัมห้าร้อยเก้าสิบมันต้องซื้อสามอันมันถึงจะลด ร้อยกรัมห้าร้อยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเคยอยู่ในอาณาจักรออสโตรฮังการีนมาก่อนนะครับเมื่อก่อนแต่ละที่ก็จะเป็นแคว้นของตัวเอง พอหลังจากนั้นเกิดความเอ้ย มันเป็นแคว้นแบบนี้พูดภาษาเดียวกันน่ะรวมให้มันเป็น เป็นหมู่เดียวกันดีกว่าอ่าเราคิดว่าเวลาเป้าหมายที่เราน่าจะถึงร้านอาหารและอย่างตามที่คาดการไว้ฮะ ประมาณบ่ายสองโมง เราดูจากแผนที่อิตาลีอยู่ตรงนี้เราอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมิลานนะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเป็นออสเตรีย จากเทรนโตนี่นะครับอ่าเทรนโตเนี่ยอยู่ในปัจจุบันนะกลับมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว จากที่เคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นทิโรลนะครับในออสเตรียเนี่ยอิตาลีได้ยึดเมืองนี้คืนกลับมานะครับ
โอ้ นี่เออนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่เมืองเทรนโตนะครับ แวะมาทานอาหารกลางวัน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าโดโลไมท์ต่อ ตอนนี้ประมาณ เกือบบ่ายสองนะครับ เรากินข้าวช้านิดนึง เพราะว่ารถค่อนข้างติดเนื่องจากเป็นวันชาติ นะครับ ก็ เรากำลัง โอ้ วิวสวยมากครับอันนี้ ดูนะครับ เรากำลังจะไปกินพิซซาเรีย หรือพิซซ่าในภาษาไทยนั่นเอง ก็มาอิตาลียังไม่ได้กินพิซซ่าเลยนะครับ อาหารขึ้นชื่อ รอไปกินพิซซ่านะครับ มาอิตาลี คณะของพวกเรา พี่อาร์ตี้ไกด์ของเรานะครับ เดินนำไปตรงนู้นแล้ว เมืองเทนโตมีอะไรสำคัญครับ บอล
เคยเป็นเมือง สำคัญของ แคว้นเทรนโตที่ โดนออสเตรียมายึดไปแล้วก็สุดท้ายก็ยก อ่าอิตาลีก็ไปยึดกลับคืนมา ตอนนี้ก็เลยเป็นของอิตาลีอยู่
อ๋อ แต่ก่อนเคยเป็นของออสเตรีย
ออสเตรียใช่ ข้ามไปก็จะเป็น อ่า
ออส
เมือง
ออสเตรียที่ไม่มีจิงโจ้
ออสเตรียที่มีจิงโจ้
โอเค แล้วไงนะ
สเตเลีย
แล้วไงต่อนะ
จำไม่ได้ละ
ไปต่อครับ เฮ้ย นี่ต้นอะไรอ่ะ สวยจัง เจอแล้วนะครับ ร้านพิซซ่า หิวไหมมะ
ไม่หิวเลยเพราะว่า
ได้ครับอาจจะรีบไปดูโต๊ะ
เมนูอาร่าจอตา โอ้น่ากินหลายอย่าง มีสเต็กมีอะไรด้วย อันนี้บรรยากาศร้านอาหาร ที่เรามาทานนะครับ น่ารักมาก
Do you want, do you want to see a um, particular uh, room?
เย่
Is in uh, is the German style?
ว้าว เขาจะเปิดห้องพิเศษให้เราดูนะครับ
It's downstairs.
Downstairs ว้าว
It's a, it's a special room.
ว้าว โอ
This is a Trento maps, old Trento, old town.
้ ว้าว
And this is the old uh, pictures.
อื ม
This is Castello del Buon Consiglio.
โอ้ เขามีห้องพิเศษด้วยนะครับ
Piazza Duomo.
ว้าว
And this room is like uh, Südtirol.
โอ้ wonderful place โอ้ very nice โอ้ โหเท่มากครับ มีแบบตู้เก็บ ตู้เก็บเบียร์ เก็บไวน์ เก็บอะไรด้วย โอ้โห เขาเปิดให้เราดูนะครับ Is
This is a
is open now?
now for looks, yes.
อ๋อ
This is a stufa ole.
อ่าฮะ
It's a typical for uh, Südtirol,
อืม
Austria.
อืม นี่นะครับ ร้านเขานะครับ ที่เราเข้ามาทาน เสียดายเราไม่ได้ลงไปกินข้างล่างนะครับ เขาให้เรา ตอนแรกเรามาจองไว้ด้านบนไปแล้ว นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ร้านเรา
One more four.
เมื่อกี้เฮียไปถ่ายคลิปอะ เขาลงพาไปห้องไปดูห้องพิเศษห้องล่างเนี่ยโคตรเท่อะ
This is the old castle.
เนี่ยปราสาทเก่าเคยเป็นปราสาทเก่าของเมืองอยู่ตรงนี้มาก่อน
And this is uh, Piazza Duomo.
อันนี้วัดนะคะดูโม
And this is a typical uh, Südtirol room.
อ๋อ
Beautiful. When we work for expand this room,
คนลูกใหญ่ค่ะ
this uh, this
นี่อันนี้ อันนี้ก็ใหญ่
เราต้องเก็บมา
one
นี่
is original from one hundred sixty, one six zero zero.
ประมาณนั้นแหละปีพันหกร้อยครับประมาณห้าหกร้อยปีที่แล้ว
โอ้ พันโอ้
พื้นที่เก่า เก่า
อย่างเท่
เออเท่เนาะ
อย่างเท่เลย
ว้าว beautiful
Yeah, this this come from uh, Austria.
มาจากออสเตรีย
Is original.
อันนี้คือเตาผิงจากออสเตรียนะครับ
When you put inside uh,
แล้ว
เตาอบพิซซ่า
wood,
เตาอบ
ถูกป่ะ
ไม่ให้เป็นเตาฮีเตอร์อย่างเงี้ยฮะ
เตาผิงอ๋อฮีเตอร์
it's a, it's a handwork
อันนี้ทำกับมือ เลย handmade
because uh,
อืม
when you make this uh,
The heat
as um, okay,
as a fireplace
the, the place is this, okay, you can move.
เพราะฉะนั้นคือใส่อย่างเงี้ยก็คือมันก็ร้อนแล้วอุ่นเป็นเตาร้อน
ว้าว
เป็นร้านอาหาร Oh, wonderful. Thank you so much.
No problem.
Love, lovely, uh, lovely restaurant.
And this is my parents.
อ่า
ทำไมเราไม่ลงมากินข้างล่าง <laughs> บอลภาพพวกเนี้ยคือภาพประวัติศาสตร์นะเขาบอก เป็นเรื่องราวของอิตาลี
เทรนโตนะ
ใช่
ว้าวเก็บบรรยากาศ
มีแบบเตาผิงอันใหญ่
Guys, nice to meet you.
Thank you so much.
ๆ เวลาไปเจอใครอ่ะ
เขาคิดว่าเป็นใกล้กัน
เขาเขาคิดว่าผมเป็นน้องบอล
โอ้ยไม่มีทาง
หลายคนน่ะ จริง
ไม่มีทาง พี่
ๆ จริง
พี่พี่อาร์ตี้หยีตาแล้วก็แบบ
ๆจริงๆ
คิดไม่คิดว่าปีเท่าไม่คิดว่าปีใกล้กัน
ไม่รู้จะพูดยังไงกับสิ่งนี้ หรือว่าเราจะถ่ายรวมกันตรงนี้สักนิด
อ่ะถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็ขึ้นรถได้
ถ่ายถ่ายถ่ายรวมว่าเราได้เที่ยวหน่อยวันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดิน เรากำลังจะขับรถอีกหนึ่งชั่วโมงนิดๆเนี่ยนะครับเรากำลังจะขับรถไป เขตอุทยานแห่งชาติที่ชื่อว่าโดโลมิทีสนะคะหรือว่าโดโลไมต์ก็จะเห็นประมาณนี้หรือว่าอันนี้คือเขาอาจจะซูมใกล้มากหรือเราอาจจะเห็นจริงอาจจะแบบ ไกลออกไปอีกแต่ก็คือโครงร่างของเขาว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
เราจะเห็นแบบนี้
เนี่ยเซนต์จอห์นเนี่ยฮะ
เราจะเห็นแบบนี้ไหมครับ
เออต้องดูว่ารถที่เราจอดหรือ
พี่
parking ของเราอ่ะมันอาจจะเห็นไกลเห็นอะไรเราอยู่ที่เราจะเดินไปใกล้แค่ไหน
ตอนนี้เราเข้าเขตโดโลไมท์เรียบร้อยแล้วนะครับ
มุมนั้น
ก็ เราก็จะ ใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวด้านข้างรถ ตอนนี้เราอยู่ที่ Viewpoint of Saint John Church นะครับ นี่นะครับ เรากำลังไปโบสถ์เซนต์จอห์นนะครับ ห้ามบินโดรนนะครับ ต้องหยอดเหรียญก่อนนะครับ
นะสี่ใบแล้วเหลือสามใบ
ค่าเข้าคนละสี่ ยูโรนะครับ
ไหน
ได้ครับ นี่นะครับตั๋ว โอเค ตอนนี้เราถึงโบสถ์เซนต์จอห์นเชิร์ชนะครับ กำลังจะเข้าไป เรียบร้อย กดตั๋วเรียบร้อย ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ โบสถ์เซนต์จอห์นเชิร์ช โอ้ วิวสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ of Saint John นะครับ เรากำลังจะเข้าไปในเซนต์จอห์นเชิร์ชนะครับ บรรยากาศสวยมาก โอ้ สวยมากวิวนี้ ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศกันอยู่นะครับ สวยมากครับ ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะนะครับ บนยอดดอยเป็นหิมะ สวยมากแดดออกแล้ว เรากำลังจะเดินออกแล้วนะครับตอนนี้ สุดยอด โอ้ภูเขาหิมะอยู่ด้านหลัง ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย โอ้ มีน้ำตก จริงด้วย นี่ครับจะเรามาเจอทางที่มันเสีย
คือ คือจริงๆอ่ะฉันเล่น account นึงอ่ะฉันเล่นปล้นไม่ได้รอบเยอะมากบางคนมันจะเหมือนปล้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเอา
นี่ก้อนหิมะนะครับ ก้อนหิมะทั้งหลาย
ไป up กำแพงอ่ะแต่ฉันไม่เน้น up กำแพงก็คือเหมือนมุด account นึงอ่ะฉันอาจจะไม่ได้เล่นเยอะมากเหมือนกับอ่ะอย่างสมมติเธอจำแคสโรเดีย
มีที่ชาร์จมีวอลชาร์จแล้ว
เราถึงโรงแรมแล้วนะครับ
Yeah.
โรงแรมเบอร์หนึ่งของโดโลไมต์
นั่นน่ะพี่โยเห็นป่ะห้องข้างบนสุดนั่นน่ะ
เรามาถึงแล้วนะครับ โรงแรม ตอนนี้เรามาพักโรงแรม Forestier Dolomite นะครับ For Forestis Forestis sorry
ดูร้อนดูแบบฉลาดมากเลย
Forestis Forestis นี่บรรยากาศภายนอก นี่นะครับ Forestis
In front of here first, and after that, I will put the sticker, room number. That's why you can send faster. You put the back one, two, three, four, five here. Okay.
เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ
โอ้ไม่ต้องไปถ่ายโรงแรมเราเห็นหมดเลยอ่ะ
จริง
โอ้โห
คนก็จะอิจฉาเราเนาะเราก็
เราเปิดออกมาดูเลยดีกว่าครับ โอ้โห โรงแรมเราวิว ห้าร้อยล้านอีกแล้วนะครับ อื้อหือ
โรงแรมที่แพงที่สุด
Forestis Dolomite นะครับ
Forest
เป็นโรงแรมที่หรูหราหมาเห่าที่สุดในโดโลไมต์แล้วนะครับ เราเดินมาสำรวจโรงแรมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ไกด์เรานะครับ พ่อ แล้วเราก็อยู่พักที่นี่สองคืนนะครับ
This is this is
วันนี้นะคะเราก็ เอ่อย้ายโรงแรมนะคะจากแมนดารินนะคะมาอยู่ที่ Forestis ซึ่งอันนี้นะคะเป็นยอดเขาของภูเขาของโดโลไมส์นะคะซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ แล้วเราก็มาพักที่สูงที่สุด เราจะเห็นว่ามีภูเขานะคะเอ่อเขาเรียกว่าภูเขาดินสอ ถ้าคนไทยเรียกกันนะเพราะปลายมันจะแหลมๆ แล้วก็มีหิมะปกคลุม
เราพักห้อง
แป๊บนึงนะครับ
หนึ่งหนึ่งสาม
ไวไฟอยู่ในซอง
เบนพักหนึ่งหนึ่งสามปาพักหนึ่งหนึ่งสองฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่มันดูบรรยากาศแล้วสวยมาก
หนาวจริง หนาวจริงค่ะ เมื่อกี้ออกไปนี่หูแบบแวบเดียวหน้าเย็น เพราะเราอยู่บนภูเขาบนภูเขา
ตอนนี้ห้าองศาครับ
เรานี่ขนาดตอนนี้กี่โมงนะ ตอนนี้ประมาณหก
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งของที่นี่ ถ้าเป็นเมืองไทยก็เกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืนถ้าเป็นเมืองไทย
ใช่หกโมงครึ่งฟ้ายังสว่างอยู่เลย ที่นี่ฝนที่นี่พระอาทิตย์ตกประมาณสองทุ่มสองทุ่ม เที่ยวได้ยาวหน่อย Hotel tour นะครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวกระเป๋ามันจะช้าเออข้อมูล
ว้าว
โอเค here is
Is our bar area,
อันนี้คือ bar area นะครับ and uh, the uh, working hours
which opens every day at eleven a m until midnight.
อันนั้นเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ บาร์เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
เราน่าจะได้แต่ถ่ายรูป <laughs> ไม่ค่อยน่าได้ใช้บริการ
Next place for the breakfast.
Yes, first we're gonna look at the garden restaurant, which is for lunch.
Ah.
So it opens at twelve until ten p m.
โอเค
อ่า
Has a separate menu.
อ่ะตรงนี้นะครับลำดับต่อมาชื่อว่า Garden Restaurant Garden Restaurant เป็นห้องอาหารทานกลางวันเราไม่ได้อยู่อยู่แล้ว This is for lunch.
Yes.
uh, only lunch. โอเค just have a look at this it. โอเค
Yeah.
อ่านี้สำหรับทานมื้อกลางวันนะครับ Garden Lunch มองเป็น Garden
อ๋อมันมีข้างนอกด้วย
ก็จะมองเห็น
นี่นั่งข้างนอกบรรยากาศดีอ่ะ
อันนี้เป็น garden เป็นมื้อกลางวัน lunch สามพันล้านสามพันล้านโอเคอ่านะครับอ่าอ่าเซอร์แมนเซอร์แมน
No, no, it will be deducted, so you'll have um, three hundred, no, you have four hundred
โอ้
euros of credit.
อย่างเท่
อ่าอันนี้คือ spa reception
โอ้ มีสระว่ายน้ำด้วย
เปิดเก้าโมงนะครับ
And over here we can take a quick look. We have an inside and outside pool.
อ่ามี inside กับ outside pool นะครับ
ข้างนอกก็
ข้างนอกก็น้ำอุ่นเห็นควันปะ
ข้างนอกก็น้ำอุ่นมั้ง
pool จะเปิดเจ็ดโมงเช้า and close
At nine p m.
แล้วก็ปิดสาม
เฮ้ยเดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาว่ายกับน้ำอุ่น
ว่ายน้ำดีกว่า
เออ
ปิดสามทุ่มโอเค
It's just one floor. We don't
อ่าต้อง
stairs, okay?
ต้องเดินขึ้นบันไดหลังนะครับ
โอเค พาเราไปฟิตเนส
ห้องห้องนี้เรางงเหมือนกันนะเนี่ยดูทรง ถ้าเกิดแบบว่า เดินไม่ดีงง
อืม
โอเคเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม
โอ้จิม
อันนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องออกกำลังกาย
ห้องฟิตเนส
And for the coffee.
อันนี้ห้องฟิตเนส
Sorry? Ah, from the lobby. Yeah, it's just the, the, the one floor that we went through.
It's the same floor.
Yeah, it's just that one. That's the only way to come here.
Yeah.
Okay.
And uh, be- because, for example, he stay in the one one two one one three, he can walk from his room to here.
Okay. Yeah.
Or you have to go down and up.
เปล่า
No, no, you just walk directly here and you take the stairs up.
Ah, เดินจาก
Directly.
เดินจากชั้นหนึ่งที่ห้องมาแล้วเลย
Alright.
โอเค
Over here we also have the Vida room, which is like a yoga room.
อ่ามีห้องโยคะตรงนี้มีใครเล่นโยคะ
Where we do these activities. You have them in your suite as well.
อ๋อมีเขา มีมีครูมีเทรนเนอร์โอเค เนี่ยเราจะมาสอนโยคะมาเล่นแบบไอ้พวกกิจกรรม
ช่วงที่เราอยู่ที่นี่
อ๋อ เราอยู่อีกปีกหนึ่งเลย
เฮ้ยแต่ว่าปีกนี้ดีกว่านะเพราะว่าเพราะว่าปีกนี้มันแบบว่า
กระเป๋าจะเอาไปเก็บไว้ไหมที่ห้อง
พ่อคุณแม่นะครับ
ว้าว
พ่อคุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้โห
อันนี้โชคดีได้เป็นเพราะว่า
มี living อ่ะ
เพราะว่าคุณโฮมเนี่ยเหมือนกับเอ่อนางเขาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับก็เลยได้ up ทุกคนได้ up หนึ่งเลเวลขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อต้องมีคนเดียว
อันนี้หนึ่งเลเวลขึ้นมาหมดเลยทุกคน
แต่เป็นห้อง type เดียวกันหมดนี้ดูห้องนี้ห้องเดียวก็พอ
แล้ว
อันนี้คือห้องผมนะครับ
ขอดูกระเป๋าหน่อยนะครับเพราะเออ the bags เออ
The bags are all inside here.
ว้าวโอ้โหอยู่ตรงนี้เลย
ข้างหน้าเลยจ้า
ตรงนี้เลยจ้า
ข้างหน้า
โอ้โหนี่คือสุดไหนไหนจะบอกเปิดออกไปเลย
นี่คือห้องนอนเรานะครับ
It's like a whole family trip that you're doing?
Yes.
Big family.
Yes, yeah. I I come from the Lake Como.
Oh, lovely.
Yes.
It's so beautiful there. Is the weather better or
You mean which one is better, right?
In Lake Como, is it better or is it cloudy?
เอานี่กระเป๋าคนมาจริงนะ
โอ้
มันหลงมา
โอ้
ใช่ครับใบเดียว
โอ้ ห้องนี้สุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
It's just this bag wrong or?
อ๋อ I think so I think so
So everything else is
ตกตกลงขาดกระเป๋ากี่ใบครับ เพราะว่ามัน
น้าบอกสองแต่ว่า
อ้าวมันจะ
เราเจอหนึ่ง
อันนี้ของของเจโบหมดแล้ว
โอเคงั้นแสดงว่า maybe just this one.
Okay. Okay, I will take this to one one.
โอเค
อ๋อ you you can show me, please show me.
And how about this?
Everything is included. This is tea.
อ่าโอเค And everything here too?
Everything you can eat.
Everything included.
And one question
Yeah.
เจ๊บัวถ่ายให้หน่อยดิ
is uh, Mister Sapon would like to order the food for dinner in the room service.
Yeah.
Where is the menu?
Over here.
Uh, could you show him?
อ๋อไม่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 เจ๊บัวถ่ายจากข้างข้างใน
Yes, absolutely. So
จะได้เห็นว่าห้องเป็นกระจก
here we have the all-day menu.
ตรงนี้ก่อนกัน หนึ่งสอง
We can also send you uh, the seven-course menu.
เป็นสีอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ๋อมันนั่นไง
เนี่ย อะไรอ่ะ
มันไปปรับไอ้นั่นป่ะ
ให้มันได้ปรับอะไรล่ะ
บอกแล้วว่ามันกลางกับพื้นเลยกลางแบบกลางแบบที่แล้วก็กลางแผ่ๆไป
อันนี้เป็นห้องของเรานะครับ แบ่งเป็นสองห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น ก็จะมีโซฟานะครับตรงนี้ แล้วก็มีของกินของใช้ อันนี้ตู้เย็นนะครับ อันนี้ตู้เย็นกินได้หมดเลยนะครับในนี้ ห้องเรามีเครดิตอยู่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เปิดออกไปก็วิวสวยมากนะครับ โอ้โห นี่นะครับวิว นี่นะครับวิว เมื่อกี้เป็นห้องน้ำนะครับ ที่เราถ่ายไปตอนแรก อันนี้ นี่เป็นห้องนอน นอนได้สองคนนะครับ เรามาลงมาเล่นน้ำนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นน้ำ
ตอนนี้อากาศกี่องศาคะ
สี่องศาครับผม
หนาวมาก
ดูนาฬิกาได้เลยสี่องศาจริงๆ ไม่เห็นเลย โอ้สี่องศา หนาวจัด
ภูเขาข้างหลังเราชื่อภูเขาอะไรคะ
โดโลมิทีหรือโดโลไมท์ที่คนไทยเรียกกัน ตอนนี้หัวนี่หนาวมากแต่ตัวนี่อุ่นอุ่นจัดนะครับ
โอ้
วิวสวยมาก
ภูเขาสวยมาก
อุณหภูมิเราตอนนี้สี่องศานะครับ
เดี๋ยวภาพวิววิวสวยๆไปฝากนะคะเนี่ย เราจะเห็นหิมะ